嗨，王乐林，你在做什么呢？
你好，晶晶，没有做什么呀？你有什么事吗？
嗯，放假时你打算去哪里玩吗？
现在我还没有打算呢。
那我们一起去玩好吗？
好呀，太好了。那你想去什么地方呢？
嗯，我想去外国玩，你看怎么样呢？
真不错呀，但是你想去哪国呢？
我想去韩国，因为韩国好美呀。
韩国，哇，也好，但是我还想去美国呢。
嗯，小朋友呢？你们想去哪里玩？
跟我们一起去好不好？一起去吧！
一起去吧！
耶！
耶！และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่รอคอยแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือช่วงปิดเทอมนั่นเอง วาลินคะ เราสองคนมีนัดอะไรกันเอ่ย
เราสองคนมีนัดที่จะไปเที่ยวต่างประเทศกันนั่นเอง
แต่เราสองคนติดปัญหาอยู่นิดนึงค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเราสองคนไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวประเทศไหนดีอะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อยากไปเที่ยวทั่วโลกทุกประเทศเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้เด็กๆมาช่วยพวกเราสองคนเลือกประเทศนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย
ยังค่ะหวาหลิน ถ้าเกิดเด็กๆจะช่วยเราเลือกได้นั้นเด็กๆจะต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าแต่ละประเทศเป็นอย่างไร อย่างนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเล
ไปกันเล ย
ย
เย้ แทนก่อนที่เราจะไปเที่ยวรอบโลกหรือว่าไปชมประเทศต่างๆ เราต้องรู้ก่อนว่าเราเกิดที่ประเทศไหนนะคะ คำตอบอยู่ด้านบนแล้ว我出生在泰国แปลว่าฉันเกิดที่ประเทศ
ประเทศไทยนั่นเองนะคะ นี่คือประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วเรารู้หรือเปล่าคะว่าประเทศไทยภาษาจีนพูดว่าอะไร ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าไทกัว อีกหนึ่งรอบนะคะ ไทกัว ไหนเด็กๆลองออกเสียงสิคะ ว้าว ยอดเยี่ยมค่ะ
อ่าคราวนี้เราก็พร้อมที่จะไปพบกับประเทศแรกเลย นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ญี่ปุ่น อืม เห็นภูเขาไฟฟูจิแบบนี้แล้วน่าไปจังเลยนะคะเด็กๆ ญี่ปุ่นเนี่ยภาษาจีนเราออกเสียงว่า日本อีกครั้งนะคะ日本เด็กๆพูดตามสิคะ เก่งมากๆเลย อยากไปเที่ยวอีกประเทศแล้วค่ะ วาลิน
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะประเทศต่อไปนะคะ ประเทศต่อไปคือประเทศอะไรเอ่ย ก็คือประเทศแคนาดานั่นเองค่ะ มีใบเมเปิลเห็นไหม ภาษาจีนจะพูดว่าเจียหนาตา อีกรอบหนึ่งนะคะ เจียหนาตา ไหนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังสิคะ ว้าว เก่งมากค่ะ เจียหนาตา แปลว่าแคนาดานั่นเองค่ะ
และประเทศนี้โอ้โห กำแพงยาวขนาดนี้เป็นประเทศไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากประเทศจีนนะคะ
จีน
เพราะนี่คือกำแพงเมืองจีนอ่าคำว่าประเทศจีนเราออกเสียงว่าจงกัวอีกครั้งนะคะจงกัวอ่าเด็กๆลองพูดตามเราสิคะ เก่งมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปพบกับประเทศต่อไปเลย
ประเทศต่อไปนะคะคือประเทศอะไรคะ มีใครรู้ไหมคะ ประเทศอะไรเอ่ย หน้าตาแบบนี้ ธงชาติแบบนี้ก็จะต้องเป็นประเทศ อังกฤษนั่นเองใช่ไหมคะ ประเทศอังกฤษภาษาจีนออกเสียงว่า อิงกัว อิงกัว อีกครั้งนะคะ อิงกัว ไหนเด็กๆลองออกเสียงสิคะ เย้ ยอดเยี่ยมค่ะ
เก่งมาก และประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศ เมกัวนั่นเอง เอ๊ะ เราซื้อบอกแล้วว่าเมกัวอืม แสดงว่าประเทศนี้ต้องสวยมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะคำว่าเหมแปลว่าสวยนั่นเองค่ะเหมแปลว่าสวย รวมกับคำว่ากัวที่แปลว่าประเทศ ก็คือเหมกัวประเทศอเมริกานั่นเองค่ะ เด็กๆลองพูดสิ เก่งมาก โอ้ประเทศอะไรคะเนี่ย
แล้วเราก็มาต่อกันที่ประเทศต่อไปเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่นี่ก็คือประเทศอะไรคะ ออสเตรเลียนั่นเอง ออสเตรเลียนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าภาษา อังกฤษเนี่ยเรียกว่าออสเตรเลีย แต่ว่าภาษาจีนพูดว่าอะไรนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าอัลตาเลีย ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ อัลตาเลีย ไหนคราวนี้เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ยอดเยี่ยมค่ะ เราไปประเทศต่อไปกันเลยไหมคะ
ว้าว สูงขนาดนี้ใช่ปารีสไหมคะนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้เด็กๆก็รู้เลยใช่ไหมว่าคือฝรั่งเศสนั่นเอง เอ๊ะแล้วฝรั่งเศสเนี่ยภาษาจีนออกเสียงว่า ฝ่ากัว อีกครั้งนะคะ ฝ่ากัว ไหนเด็กๆลองพูดสิคะ ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะ ฝ่ากัวฝรั่งเศส
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วเราก็ไปประเทศต่อไปเลย ประเทศอะไรคะ ประเทศนี้ก็คือเกาหลีใต้นั่นเอง ที่เจียวจิงบอกว่าอยากจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว ประเทศนี้ออกเสียงว่าหานกัว อีกหนึ่งครั้งนะคะ หานกัว คราวนี้เด็กๆลองออกเสียงสิคะ ยอดเยี่ยม เก่งมากๆเลยค่ะ หานกัวแปลว่าประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ
อ่าเด็กๆคะ คราวนี้เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบตั้งแต่ประเทศแรกจนประเทศสุดท้ายเลยนะคะ อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ ประเทศแรก ไทกัว เก่งมากเลยค่ะ ประเทศต่อไปเลย
日本
เก่งมากค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ เจียนาตะ เก่งมากค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อมานะคะ จงกัว
เยี่ยมมากค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ ยิงกัว
ยอดเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ต่อมาค่ะ 美国
เก่งมากค่ะ และประเทศต่อไปนะคะ อัลตาเลีย เก่งมากเลย
ต่อมาค่ะ 法国
และประเทศสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือประเทศที่เราอยากไปนั่นเองนะคะ ก็คือหานกัว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ มีประเทศที่เลือกในใจอย่างเจอจีนแล้วหรือยัง เจอจีนนี่ได้แล้วนะคะ
หวานหลิงก็ได้แล้วเช่นกันค่ะ แล้วเด็กๆเนี่ยได้หรือยังคะ ประเทศที่อยากไปเที่ยว
ถ้ามีแล้วก็รีบแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อทั้งสองคนขอเวลาไปแพ็คกระเป๋าเดินทางก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน
再见。
I can see you got feelings you ain't showing. Make believe that you don't need your emotions. Light on me, always living in the morning. Before I speak, what's love gotta do with it? Baby, start outside. I'll always light your way, and it's cold outside. Hiding my arms, ooh, it's dangerous.